รุ่นนี้เราอัปเกรดแปลงโฉมเป็นรุ่น GR Sport นะครับ Legender 2.4V แปลงโฉมเป็น GR Sport พร้อมชุดแต่ง Vazooma ไม่มีบวกอุปกรณ์เพิ่มแต่อย่างใดนะครับ จัดไปเลยนะครับแพ็กเกจฟรีของแถมตามคลิปเลยนะคะอยากได้แพ็กเกจแต่งหล่อแต่งเต็มอย่างนี้นะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับพร้อมชุดแต่ง Vazooma แล้วก็ชุดแต่งตามคลิปที่นำเสนอนะ ในส่วนของไฟเบรกนะครับเป็น Fortuner นะครับตัวหนังสือสีขาว เวลาเราเหยียบเบรกก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวหนังสือสีแดงนั่นเองครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์พจน์เช่นเคยนะครับที่โตโยต้านครธนเทพารักษ์นะครับ มาพร้อมกับรถเจ้าคันนี้เลยครับ Toyota Fortuner รุ่น Legender นะครับตอนนี้เซลล์พจน์จัดโปรพิเศษนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ย 0%ผ่อนนาน 48 เดือนรับ เจ้าคันนี้ไปได้เลย หรือจะแต่งหล่อแบบ GR Sport อย่างเช่นคันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ GR Sport พร้อมชุดแต่ง Vazooma X นะครับใกล้ปีใหม่กันแล้วลูกค้า อยากได้รถครอบครัวไปใช้งานนะครับ อย่าพลาดนะครับ เจ้าคันนี้เลยเรามีรถพร้อมส่งมอบ มาดูกันว่า Legender ราคา 1,663,000 2.4V สีขาวคันนี้นะครับ ว่าเซลล์พจน์จัดของแถมแล้วก็แต่งอะไรกันไปบ้างครับ เชิญเลยครับผมด้านหน้านะครับ รุ่นนี้เราอัปเกรดแปลงโฉมเป็นรุ่น GR Sport นะครับ Legender 2.4V แปลงโฉมเป็น GR Sport พร้อมชุดแต่ง Vazooma ไม่มีบวกอุปกรณ์เพิ่มแต่อย่างใดนะครับ จัดไปเลยนะครับแพ็กเกจฟรีของแถมตามคลิปเลยนะฮะ ดีไซน์ด้านหน้านะครับรุ่น Legender มาพร้อมกับไฟหน้าก้างปลาอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของโลโก้ Fortuner ของฝากระโปรงนะครับ เดิมๆจากโรงงานเราก็มีโลโก้แก้วมาแล้วนะครับจากโรงงานนะฮะแต่รุ่นนี้เพิ่มเติมในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลยเรามีการอัปเกรดใหม่นะครับ เป็นเสริมภาพลักษณ์ให้ดูหล่อโดดเด่นแบบมีมิติไม่ซ้ำใครด้วยชุดแต่ง Vazooma XT นั่นเองนะครับ พร้อมโลโก้ GR นะครับตรงนี้ แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกนะครับ แบบเขี้ยวดำนะครับ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกเขี้ยวดำก็ได้เขี้ยวขาวก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นแบบ GR Sport นั่นเองนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ เซ็นเซอร์มุมกันชน 2 จุดด้านข้างนะครับ มีติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้พร้อมกันนี้ตรงโลโก้แก้วด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับเรดาร์ปกป้องก่อนการชนนั่นเองนะครับ เป็นอุปกรณ์ความปลอดภัย มาดูว่าด้านข้างมีการปรับเปลี่ยนแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ ผมแต่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะครับล้อเดิมๆของรุ่น Legender มาพร้อมกับล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ แต่ลูกค้าอยากได้มีความเอกลักษณ์ อยากแต่งตามสไตล์ความชื่นชอบของคุณลูกค้าเราจัดให้นะครับ เปลี่ยนดีไซน์ล้อแม็กนะครับขนาด 20 นิ้วอัปเกรดเป็นล้อ 20 นะครับ พร้อมคาลิปเปอร์สีแดงนะครับ แล้วก็ยางเป็นแบบ all terrain นะครับ ตัวหนังสือสีขาวเป็นแบรนด์ดีเซนตินะครับ แล้วก็หล่อดุดันนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของสติ๊กเกอร์ Vazooma ชุดแต่งนะฮะ Vazooma XT พร้อมมาพร้อมกับครอบบันไดด้านข้างครับผมตรงด้านข้างตรงนี้มีครอบบันไดด้านข้างของชุดแต่ง Vazooma แล้วก็มีการพ่นสีใหม่นะครับ ตรงมือจับเดิมๆจะเป็นสีโครเมียม อันนี้ก็คือ พ่นดำ ให้ดู matching กับล้อสีดำแล้วก็สติกเกอร์สีดำนะครับ ฟิล์มก็แถมให้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบฟิล์ม Hi-Kool Ceramic นะครับ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดด้านข้างแบรนด์ของ Toyota นั่นเองนะครับ ส่วนห้องโดยสารนะครับ มาดูด้านในห้องโดยสาร รุ่นนี้กุญแจเป็นแบบ smart key นะครับ ห้องโดยสาร มีการติดตั้งชุดไฟส่องสว่างตรงฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ตรงนี้ก็แถมให้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นไฟสีฟ้านะครับผมช่วยเราขึ้นลงเนี่ยง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูหรูหรามีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เบาะรุ่นนี้ Legender นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยเบาะเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะครับ แดงไวน์ตัดด้วยดำนั่นเองนะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางทั้ง 2 จุดนะครับ เกียร์ก็จะเป็น 6 speed นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบ้ารองมือจับด้วยนะฮะ สังเกตดีๆนะครับ ติดฟิล์ม 3M นะครับ เป็นแบบใสกันรอยขีดข่วนนะครับ ตรงนี้ติดฟิล์มใสนะฮะ ครับผมก็นี่ก็แถมให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ มีพรมของ Legender นะฮะ ด้านในก็จะเป็นพรมของ Legender ด้านหลังมีช่องต่อ USB 2 พอร์ตไว้ ชาร์จแบตนะฮะ แล้วก็ช่องต่อไฟ 120 โวลต์นะครับ สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับ ตรงใต้พนักแขนนะฮะ เรียกว่า เหมาะสำหรับเดินทางไกลนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่จะอ่อนนะฮะ อันนี้ก็ล้อด้านหลังครับผมดูดีไซน์เท่ๆหล่อๆนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันครับผม ดีไซน์ด้านหลังก็หล่อเท่นะครับ ตรงนี้นะครับมีการอัปเกรดนะครับในส่วนของชุดแต่ง Vazooma นะครับเขาจะติดตั้งในส่วนของชุดสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ด้านบน นอกจากนี้แล้วก็จะเป็นโลโก้แก้วครับผมอัปเกรดเป็นโลโก้แก้วนะครับ อันนี้เพิ่มเติมแถมให้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของไฟเบรกนะครับ เป็น Fortuner นะครับ ตัวหนังสือสีขาว เวลาเราเหยียบเบรกก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวหนังสือสีแดงนั่นเองครับ พร้อมกับโลโก้ในส่วนของ GR ครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ scuff plate กันรอยขีดข่วนนะครับ ของเอกลักษณ์ของ โดดเด่นเฉพาะรุ่น GR Sport ครับ แต่รุ่นนี้ก็คือ Legender อัปเกรดเป็น GR นั่นเองนะฮะ แล้วก็ของแถมชิ้นต่อมาก็จะเป็นในส่วนของถาดรองพลาสติกด้านหลังนะครับ ไว้กันรอยนะฮะ แล้วก็วางของไม่เปียกชื้นนะครับ จะวางของเปียกก็ได้วางรองเท้าก็ได้นะฮะ รุ่นนี้ฝาท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสรุปแคมเปญกันอีกครั้งครับผม อยากได้แพ็กเกจแต่งหล่อแต่งเต็มอย่างนี้นะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับพร้อมชุดแต่ง Vazooma แล้วก็ชุดแต่งตามคลิปที่นำเสนอนะครับ รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ สนใจทักถามเซลล์พจน์มันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ติดต่อ 064-99829 หรือเบอร์เซลล์ต้องครับ 096-5355358 นะครับ add ไลน์ ID เบอร์โทรนะครับ ขึ้นไลน์แชทไลน์ได้นะครับ หรือว่าไม่สะดวกทันใจก็ ติดต่อโทรมาได้เลยครับ ทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ถึงบ้านลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาที่ศูนย์โชว์รูม ถ้าอยากจะมาดูรถตัวจริงที่โชว์รูมก็นัดหมายมาดูที่ศูนย์ได้เลยนะครับ นอกจากนี้แล้วบริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดสนใจนะครับรุ่นอื่นๆ ก็ทักถามได้เลยตอนนี้ช่วงปลายปีต้นปีนะครับ เราจัดโปรพิเศษนะครับ ไม่ว่าเป็น Revo D นะครับ 0%ผ่อนนาน 72 เดือนนะครับ ในส่วนรถรุ่นเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็น a t i v Yaris ก็ 0%ผ่อนนาน 48 เดือน Veloz ก็ 0% 12 เดือนเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube โตโยต้าป้ายแดงโปรแรง by เซลล์พจน์นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ